สวัสดีครับ สวัสดีท่านสมาชิก ช่อง YouTube ของครูสุวัฒน์นะครับของผมนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีเพื่อนๆนักค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับสวัสดีผู้ที่กำลัง <laughs> ลงทะเบียนค้าเพื่อเป็นผู้ซื้อจองสลากกินแบ่งรัฐบาลสวัสดีท่านผู้ปกครองนะครับสวัสดีคุณครูและสวัสดีนักเรียนทุกท่านนะครับ ผมมี เพื่อนๆสมาชิกอยู่ 3-4 กลุ่มอย่างนี้นะครับก็คือเป็นนักค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับแล้วก็มีผู้ปกครองมีครู ผู้ปกครองครูแล้วก็นักเรียนที่เรียนภาษาอังกฤษกับผมนะครับ ก็ ขอต้อนรับสู่เดือนมกราคมนะครับวันนี้เนื้อหาที่ผมจะพูดเป็นการ สมัครเพื่อเป็นผู้เข้าซื้อจองสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ สมาชิกกลุ่มต่างๆจะได้ เลือกดูต่อได้นะครับนักเรียนถ้าเกิดว่าพลัดหลงเข้ามาดูก็จะได้รู้ว่าครูกำลังจะพูดเรื่องเกี่ยวกับการลงทะเบียนสมัครนะครับลงทะเบียนสมัครมีการเปิดรับสมัครเพื่อเป็นนักค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับซื้อจองได้ในราคาต่ำนะฮะ ต้นทุนนะครับ70 บาท 40 สตางค์ครับ ท่านผู้ปกครองและคุณครูเนี่ยทำไม่ได้นะครับผู้ปกครองอาจจะได้บางคนนะครับ อันนี้ก็ บอกให้ทราบนะครับส่วนคนที่จะคุยด้วยแน่นอน 100% ตลอดคลิปนี้ก็คือ ท่านสมาชิกที่ กำลังลง ทะเบียนสมัครเป็น ผู้ ค้านะครับก็คือสามารถซื้อจองสลากกับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลผ่านธนาคารกรุงไทยได้นะครับเราจะมาคุยกันเรื่องนี้นะครับ ตอนนี้ผมเข้าที่ glo.or.th อยู่นะครับจะเห็นว่า เว็บไซต์ของสำนักงานสลากตอนนี้เป็นเรื่องปกติแล้วสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เป็นปกติแล้วครับโดยเฉพาะหน้าแรกอันนี้นะครับเป็นหน้าเปิดรับลงทะเบียนเนี่ยนะครับ เป็นลิงก์นะครับตรงนี้เมื่อเช้านะครับหรือว่าเมื่อวานนะครับก็เขาจะ ลิงก์ที่สามารถที่จะกดเพื่อเข้าสู่การสมัครนะจะถูกปิดลงนะครับ ปิดเลยนะครับไม่มองไม่เห็นเลยนะครับแต่ตอนนี้ วันเสาร์นะครับวันนี้ตอนนี้วันเสาร์เวลา เกือบเกือบเที่ยงก่อนเที่ยงแล้วเนี่ยประมาณเกือบเกือบเที่ยงเนี่ยนะครับทุกอย่างปกติแล้วครับ ก็สามารถที่จะเข้าสมัครผ่านคอมพิวเตอร์ได้ผ่านหน้าลิงก์แบนเนอร์หน้าแรกนะครับหน้าแรกก็จะคืออันแรกดูตุ่มข้างล่างนะอันแรกก็จะรู้ว่าเป็นแบนเนอร์ของเขานะครับอันนี้นะครับตรงนี้ นะครับจะคลิกมาปุ๊บหน้าแรกก็จะมานะครับแล้วเราก็คลิกบนแบนเนอร์เพื่อเข้าสู่หน้าจองได้นะครับส่วนคนที่ เข้าด้วยมือถือก็เข้าได้ปกตินะครับมือถือนี่เข้าได้นานแล้วนะครับ ถ้าเข้ามือถือก็จะเข้าได้นานแล้วนะครับก็สามารถที่จะเข้าสู่หน้าจองได้เลย นะครับผมวางลิงก์สู่หน้าจองเลยไม่จำเป็นต้องมาคลิกที่แบนเนอร์ก็ได้นะครับตามคลิปวิดีโอที่ทำเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่นะครับตั้งแต่คลิปแรกเป็นต้นมานะครับผมวางไว้ที่ รายละเอียดของคลิปนะครับเพื่อจะได้ สะดวกกับเพื่อนๆสมาชิกทุกคนที่จะเข้า สมัครเพื่อซื้อจองนะครับเราจะมาลองดูว่าการเข้าสมัครนั้นเป็นอย่างไรนะครับสถานการณ์ในปัจจุบันวันนี้วันที่8นะครับวันเด็กแห่งชาตินะครับหลังจากที่ตั้งแต่วันที่1มกรานะครับ7วันที่ผ่านมานะครับ7วันที่ผ่านมาวันที่7เมื่อวาน เริ่มทำงานได้สะดวกขึ้นนะครับก็คือคลิกลงมาคลิกลงมานะครับแต่ว่าเป็นในมือถือนะครับในคอมพิวเตอร์ ไม่มีแบนเนอร์วิ่งนะครับแต่วันนี้ตอนนี้มีแบนเนอร์วิ่งเรียบร้อยแล้วนะครับทุกอย่างปกติแล้วนะครับแล้วก็เร็วเร็วเร็ว เร็วแบบต้องชมเชยนะครับเร็วแบบต้องชมเชย ลบความชมไม่เชย ความไม่ชมเชยตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่7นะครับ7 ตี 2ตี 3นะครับหลังจากนั้นเป็นต้นมาก็เริ่มปกตินะชมไม่เชยไม่ชมเชยนะครับ สามารถลบได้แล้วเรามาดูว่า <laughs> ลบแปลว่าลบความผิดเขานะครับที่เขาทำให้เราลำบาก <laughs> เรามาดูครับ หน้าแรกจะเป็นยังไงนะครับลองคลิกดูตรงนี้ครับ หน้าแรกก็จะมานะเดี๋ยวเราจะคลิกที่แบนเนอร์เพื่อเข้าหน้าแรกไปเลยนะครับลองมาดูหน้าแรกเปิดมาปุ๊บเราคลิกนะครับ ยังไม่ยอม <laughs> เดี๋ยวผมคลิกผิดหน้าแล้ว <laughs> นะครับมาแล้วครับคลิกครับ นะครับมันจะมาแวบเลยนะครับแต่ก่อนเนี่ยรอประมาณ10นาทีนะครับกว่าจะมา <laughs> นี่ก็คือหน้าเข้าลงสมัครนะครับจะคลิกและไวมากแล้วปัจจุบันนะครับการลงทะเบียนรับสมัครและคัดเลือกสมัครและคัดเลือกผู้ซื้อจองล่วงหน้าสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดให้ลง วันที่1ถึง31มกรานะครับ2565นะครับมีคำแนะนำให้อันนี้ผมอธิบายหลายรอบแล้วนะครับสิ่งที่ควรรู้คือเรื่องรูปนะครับรูปที่อยู่ข้อ 3.1 และ 3.2 ต้องมีขนาดไม่เกิน2เมกนะครับ2เมกเรามาดู 3.1 ก่อนนะครับจำเป็นอ่านให้ฟังนะครับ รูปที่ถ่ายหน้าตรงของผู้ลงทะเบียนต้องเห็นใบหน้าชัดเจนไม่สวมหมวกไม่ใส่แว่นตาดำกันแดดเว้นแต่เป็นผู้พิการทางสายตานะครับแว่นอย่างนี้ของผมได้นะครับแต่หมวกอย่างนี้ห้ามใส่ หมวกไม่ได้นะครับห้ามใส่ ข้อ 3.2 ครับรูปที่ถ่ายสถานที่ขายหากเป็นการขายอยู่กับที่ให้ถ่ายให้เห็นผู้ลงทะเบียนอยู่กับแผงที่ขายณสถานที่ขายนั้น หากเป็นการเลขขายให้ถ่ายให้เห็นผู้ลงทะเบียนถือแผงขณะเลขขายนะครับ มีคำถามเยอะเลยนะครับว่าไม่มีแผงยังไม่ได้เริ่มทำยังไม่ได้เริ่มขายแล้วจะมีแผงได้อย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นคำว่าแผงสำหรับคนใหม่ผมว่ายังไม่จำเป็นที่จะต้องเสียเงินนะครับยังไม่ต้องน่าจะถ่ายเหมือนที่เขาบอกมานะครับแต่ว่ามีแต่ตัวเรากับสถานที่นะครับหรือว่าอาจจะนั่งอาจจะเดินอาจจะ ทำท่าเหมือนเดินอะไรเงี้ยนะครับผมคิดว่าอย่างนั้นน่าจะพอหรือ ยืมคนอื่นมาถือหมดเรื่องไปเลยนะครับ ส่วนข้อ4ครับคนที่ถูกบอกเลิกสัญญาให้สมัครที่ข้อ1นะครับก็คือ ให้สมัครที่ข้อ1ก็คือเป็นผู้สมัครรายใหม่นะครับวิธีการเข้าสู่หน้าการสมัครรายใหม่นะครับก็คลิกที่แบนเนอร์คลิกที่อันนี้นะครับอันนี้ active ขึ้นมาเห็นไหมครับเนี่ย คลิกที่อันนี้นะครับจะเป็นลงทะเบียนรับสมัครเป็นผู้ซื้อจองล่วงหน้าสลากกินแบ่งรัฐบาลรายใหม่นะอันนี้รายใหม่ปี 2565 นะครับ สำหรับผู้สมัครรายใหม่อันนี้นะครับส่วนข้อ2นะครับอันนี้ข้อ2นะครับ Active ที่สีเหลืองนี้นะครับ ลงทะเบียนรับสมัครผู้ซื้อจองล่วงหน้าสลากกินแบ่งรัฐบาลรายเดิมนะครับรายเดิมก็คือคนที่ สมัครมาเมื่อปี 2558 นะครับเฉพาะผู้มีสิทธิ์ทำรายการได้ณปัจจุบันเท่านั้นความหมายก็คือคนที่ถูกจับได้ว่าขายเกินราคานะครับถูก จับได้ว่า ไปไม่ได้ขายด้วยตนเองแล้วก็เอาไปรวมชุดนะครับเอาไปรวมชุด เพื่อ ขายในราคาแพงนะครับอันนี้เป็นการขายต่อขายส่งเนี่ยถ้าเขาจับได้ว่าเป็นของเราเขาก็จะตัดสิทธิ์ไม่ให้ทำนะครับคนพวกนี้ ต้องลงในข้อ1เป็นผู้สมัครรายใหม่เท่านั้นนะครับ โอเคนะครับนี่คือ2ทางตอนนี้จะลองเข้า ผู้สมัครรายใหม่ดูนะครับลองคลิกดูนะครับ สถานการณ์วันนี้เป็นยังไงช้าหรือเร็วคลิกครับ มาแวบเลยเห็นไหมครับ มาแวบเลยตอนนี้ก็กรอกเลขประจำตัวประชาชนเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ใส่แคปชั่นอันนี้ ก็เข้าสู่แบบฟอร์มการกรอกได้แล้วนะครับตอนนี้ผมจะกลับไปหน้าแรกครับหน้าเมื่อกี้นี้ นะครับแล้วลองคลิกหน้า2นะครับ หน้า2นะครับคลิกนะครับ มาเลยเห็นไหมครับนะก็เหมือนกันนะครับเหมือนกันอันนี้เป็น ลายเดิมนะครับนะข้อ2เป็นลายเดิมก็คือต้องสมัครเลขประจำตัวประชาชนเบอร์โทรศัพท์นะครับและนี่เลขแคปชั่นนะครับ ก็กรอกตรงนี้แล้วก็กดถัดไปนะครับสำหรับคนที่จะเข้าไปกรอกนะครับแต่ผมอธิบายเรื่องการกรอกไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ สมาชิกเพื่อนๆที่กรอกแล้วมีปัญหาเกี่ยวกับการกรอกเยอะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างผมกลับไปที่หน้าแรกนะครับ ก็จะเป็นหน้านี้ครับตอนนี้ก็จะเร็วอย่างนี้แล้วนะครับก็ต้องชมเชยว่า ทีมงานที่จัดการเกี่ยวกับการสมัครครั้งนี้ นะครับก็ ใช้เวลา7วันนะครับในการแก้ไขสถานการณ์จนกระทั่งได้มาถึงตรงนี้นะครับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นคือ1รูปภาพหลังจากที่เคยบอกว่า4รูปปรับขนาดให้เหลือ2รูปนะครับนี่ทำให้งานเล็กลงนะครับอย่างที่2ก็คือ การที่ทำให้ช้าที่น่าจะค้นพบกันก็คือคอขวดของการให้ลำดับที่นะครับหลังจากที่ลงชื่อสมัครเสร็จนะครับคอขวดเพราะว่า ทุกคนจะต้องมาเรียงลำดับนะครับผมเดาว่าคอขวดอยู่ตรงนั้นเลยช้านะครับเลยช้าตอนนี้ไม่มีการให้ลำดับที่แล้วนะครับก็เลยไวแล้วนะครับ เท่าที่ผมสังเกตดูผมสรุปได้2เรื่องที่เขาปรับปรุงแก้ไขแตกต่างไปจากวันแรกนะครับแตกต่างไปจากวันแรกตอนนี้ก็เป็นอย่างนี้มี เพื่อนๆสมาชิกถามเข้ามาว่าไม่มีลำดับที่เป็นไรไหมไม่เป็นไรครับไม่มีลำดับที่แสดงว่าเป็นรุ่นใหม่ <laughs> รุ่นใหม่รุ่นเว็บเร็ว <laughs> รุ่นไอ เว็บของกองสลากรับได้อย่างเร็วแล้วนะครับรับได้อย่างเร็วแล้วเพราะฉะนั้นก็จะไม่มีปัญหาอะไรครับ นะครับก็ถือว่าโชคดีนะครับ ไม่ต้องบางคน ตั้งแต่ ตั้งดึกตั้งดื่นนะครับตี 2ตี 3ลุกขึ้นมาเพื่อทำนะครับ หลายคน7วันนะครับ7วันแรกนะครับ <laughs> ก็เรียกรุ่น หนูทดลองนะ <laughs> ก็จะได้รู้ว่ายากตรงไหนนะครับตอนนี้โอเคแล้วต้องชมเชยเขานะครับคนที่เคยบ่นก็ ไปชมเชยเขาคืนซะด้วยนะครับ เรื่องการเข้าสู่หน้าจอไม่มีปัญหานะครับ ปัญหาที่จองที่เยอะๆที่ผม ที่มีการถามผมเข้ามานะครับก็พยายามจะพูดอยู่ตรงนี้พวกรูปนะครับอย่าเกิน2เมกนะครับถ้าเกิดว่าเกินปุ๊บมันก็จะให้ติ๊กแดงให้นะครับพอติ๊กแดงให้เนี่ยเวลามันจะเกิน15นาทีแน่นอนนะครับถ้าเราจะไปแก้อยู่นะครับ ซึ่งก็คือเตรียมก่อนนะครับเตรียมก่อนเรื่องรูปเนี่ยเช็คได้นะครับลองดูขนาดให้แล้วกันนะครับจะเกิน2เมก โอเคนะครับอันนี้เราจะไปดูข่าวๆนะครับ ว่า7วันแรกมีข่าวอะไรบ้างนะครับข่าวที่น่าจะดูก็คือ นี่ครับนี่วันที่7มกราคมเมื่อวานนะครับ4 โมงเย็นนะครับครึ่งนะครับ 4:38 นะครับมันลองคลิกเข้าไปนะครับ นะครับคลิกเข้าไปนะครับสำนักงานสลากย้ำตรวจสอบและปรับแก้ไขให้ระบบลงทะเบียนมีความคล่องตัวทุกวันทุกวันแสดงว่าทำงานทุกวันนะครับ เพื่อให้ผู้ที่ต้องการลงทะเบียนได้ทุกคนนะครับได้ทุกคนเรามาดูว่าเขาว่าไงมั่งนะครับ เขาบอกวันนี้หมายถึงเมื่อวันที่7มกราคมนะครับเวลา 13 น.
ที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลพันโทหนุนสันสนาคมผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดเผยว่า สืบเนื่องจากที่สำนักงานเปิดให้ผู้ประสงค์จะลงทะเบียนซื้อจองล่วงหน้าสลากกินแบ่งรัฐบาลรายใหม่และรายเดิมตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2565 ที่ผ่านมาและจะเปิดไปจนถึงวันที่ 31 มกราคม 2565 เวลาเที่ยงคืนนั้นขณะนี้มีผู้ลงทะเบียนแล้ว ถึงเมื่อวานนะครับ 179,926 รายนะครับ อันเนี้ยตอนนี้จำนวนที่ลงได้นี่มากกว่าคนที่ ลงทะเบียนรายเดิมแล้วนะครับผมว่าอยู่เท่าๆกันหรืออาจจะมากกว่าแล้ว แบ่งเป็นผู้ลงทะเบียนใหม่นะครับ 130,000 กว่านะครับผู้ลงทะเบียนรายเดิม 49,000 กว่าคนนะครับจังหวัดที่ลงทะเบียนมากที่สุดได้แก่จังหวัด เลย นะครับ เมืองหลวงของหวยของผู้ค้าหวยอยู่ที่จังหวัดเลยนะครับจำนวน 28,864 รายคิดเป็น 16.04 ของผู้ลงทะเบียนทั้งหมดนะครับโดยจังหวัดเลย มีจำนวนผู้ลงทะเบียนรายใหม่มากสุดและกรุงเทพมหานครเป็นผู้ลงทะเบียนรายเดิมมากที่สุดดังนั้น ขอให้ผู้ที่สนใจลงทะเบียนไม่ต้องรีบร้อนหรือกังวลใจ สำนักงานได้ดำเนินการตรวจสอบและปรับปรุงระบบลงทะเบียนให้ในทุกวันอย่างต่อเนื่องเพื่อให้มีศักยภาพรองรับการลงทะเบียนได้ ซึ่งจากจำนวนที่ผู้ที่สามารถลงทะเบียนได้แล้วจนถึงวันนี้คาดว่าจะสามารถลงทะเบียนได้อย่างทั่วถึงภายในระยะเวลาที่สำนักงานกำหนดไว้ อย่างไรก็ตามหากระบบการลงทะเบียนยังมีปัญหามีความไม่คล่องตัวสำนักงานได้เตรียมนำเสนอคณะกรรมการเพื่อ ขอขยายระยะเวลาในการลงทะเบียนต่อไปถ้าเกิดว่ามีปัญหาลงทะเบียนไม่ทันตอน 31 มกราคมก็อาจจะขยายนะครับ พันโทหนุนสันสนาคมกล่าวต่อไปอีกว่าในส่วนของการเปิดรับสมัครตัวแทนสำนักงานสลากเพื่อเข้าร่วมโครงการสลาก 80 บาทจำนวน 1,000 จุดทั่วประเทศจากการเปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมนั้น มีตัวแทนจำหน่ายที่สนใจสมัคร เข้าร่วมโครงการแล้วจำนวน 3,260 รายนะครับ 3,003 เท่าแล้วนะครับต้องการ 1,000 นะครับ จากทุกจังหวัดโดยตัวแทนจำหน่ายสามารถสมัครเข้าร่วมโครงการได้จนถึงวันที่ 24 มกราคม 2565 นะครับ สำหรับจุดจำหน่ายสลากตามโครงการสลาก 80 บาทปัจจุบันนำร่องในกรุงเทพและจังหวัดนนท์นะครับมี 78 จุด จำหน่ายสลากราคา 80 บาทโดยตัวแทนจำหน่ายแต่ละจุดได้รับสลากจากสำนักงานจุดละ 25 เล่มนะครับก็คือ 2,500 ฉบับ โดยใช้แอปถุงเงินและเป๋าตังซึ่งข้อดีคือสามารถระบุตัวตนแสดงความเป็นเจ้าของสลากที่แท้จริงได้และสามารถควบคุมราคาจำหน่ายสลาก และได้รับผลตอบรับในเชิงบวกจากผู้ซื้อสลากอย่างต่อเนื่องนะครับอันนี้ที่เปิดอยู่แล้วนะครับก็เลยเปิดต่ออีก 1,000 จุด ผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งกล่าวว่าในตอนท้ายขอให้ พี่น้องผู้จำหน่ายสลากที่สนใจลงทะเบียนเป็นผู้ซื้อจองล่วงหน้าสลากกินแบ่งรัฐบาลทั้งรายใหม่และรายเดิมวางใจในระบบลงทะเบียนของสำนักงานซึ่งขณะนี้มีความคล่องตัวและมีศักยภาพในการรองรับการลงทะเบียนของทุกๆท่านแล้วนะครับอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วปัจจุบันนี้ลงได้ทั้งมือถือและคอมพิวเตอร์แล้วนะครับทุกอย่าง ไว นะไว นะครับลบความผิด1 ถึง 7 1 ถึง 7 วันที่1ถึงวันที่7ได้นะครับก็เป็นความดีความเร็วของ ฝ่ายคอมพิวเตอร์นะครับฝ่ายคอมพิวเตอร์ก็ชมผมชมเชยไปกันแล้วกันนะครับเพื่อนๆก็ เขียนชมเข้าไปบ้างนะครับใครโทรเข้าไปก็โทรชมเข้าบ้างลองดูซิจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเผื่อก็จะอารมณ์ดีรับง่ายๆบ้าง นะครับลองไปดูที่ ปัญหานะครับตอนนี้ ลองไปดูปัญหาในการเข้าสู่ การเป็นผู้ สมัครนะครับหลังจากที่มีคนสมัครเข้าไปเยอะเนี่ย ผมจะดูว่ามีเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ มีคอมเมนต์เข้ามาพอสมควรนะครับมีคอมเมนต์เข้ามาพอสมควรเลยทีเดียว นะครับ มาดูคอมเมนต์นะปัจจุบันนะครับที่เข้ามาถึงของผมนะครับ เข้ามาพูดคุยด้วยนะครับลองดูมีอะไรบ้าง บอกลงทะเบียนสำเร็จแล้ววงเล็บคนใหม่อยากทราบว่าเราจะผ่านการคัดเลือกตอนไหนวันไหนรอครับรอประกาศ <laughs> นะครับผมจำหน่าย Lottery แต่ไม่มีโควต้าและบัตรกดจองต้องไปซื้อมาขายเกินราคาครับ <laughs> ถ้าเกิดได้ครั้งนี้นะไม่ต้องไปซื้อเกินราคาครับ ขาย80 บาทได้กำไรเยอะกว่า ถามหน่อยถ้าเราเข้าเว็บได้แล้วถ้าใส่รูปไม่ถูกต้องบันทึกข้อมูล จะไม่สำเร็จใช่ไหมแต่ของผมลงทะเบียนสำเร็จตอนนี้เว็บปรับปรุงใหม่ ถ้าเสร็จแล้วก็คือเสร็จครับอย่าไปกังวลนะครับจะปรับปรุงจะอะไรมันน่าจะมีขั้นตอนต่อไปนะครับผมเดาว่าเขา ทาง กองสลากน่าจะทราบทุกอย่างอยู่แล้วนะครับ อ๋อกรอกข้อมูลเสร็จแล้ว เขาบอกบันทึกข้อมูลแล้วค้าง ไม่ไปไม่มาทำไงต่อดี <laughs> ปรากฏแล้วไม่ไปไม่มาไม่ไปไม่มาก็ต้องทำใหม่มั้งครับถ้าเกิดว่า อาจจะหมดเวลาตอนกด save พอดีนะครับผมเดานะ ผมเดาว่าน่าจะหมดเวลาตอน save พอดี ลองเข้าใหม่แต่ถ้าเข้าแล้วบอกว่าเลขประจำตัวประชาชนเบอร์โทรศัพท์นี้ใช้แล้วแสดงว่าการลงทะเบียนครั้งที่ผ่านมานั้นสำเร็จแล้ว นะครับแต่ถ้าเกิดเขาไม่บอกก็จัดการใหม่ครับ ลงไม่ได้ค่ะอันนี้ของเก่าแล้วนะครับ1วัน สมัครเรียบร้อยแล้วไม่แสดงเลขลำดับที่คืออะไรนี่ไงครับพวกรุ่นใหม่เข้าได้เร็วก็จะไม่ได้ลำดับที่นะครับไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกังวลครับเขาไม่ได้เอาลำดับที่ไม่ได้มีการเรียงลำดับอยู่แล้วนะครับเขาก็ตัดส่วนนี้ออกไปเพื่อให้เว็บเร็วขึ้นนะครับไม่ต้องไปเป็นคอขวดที่การให้เลขหมายเลขเท่านั้นเองนะครับ วันนี้สมัครผ่านแล้วขอให้สมัครผ่านทุกคนนะครับสมัครก็สมัครได้ทุกคนนะครับแต่ผ่านหรือเปล่าก็แล้วแต่เขาพิจารณาอีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าลงแล้วมันลงไม่ได้มันขึ้นว่าเบอร์นี้เคยลงทะเบียนแล้วค่ะ พอจะลงใหม่บันทึกบอกว่าเคยลงแล้วแน่นอนเนี่ยฮะถ้าเกิดว่าเราทำแล้วเซฟแล้วแสดงว่า มันคงผ่านไปแล้วนะครับผ่านไปแล้วใช้ เราคงมันคงบันทึกข้อมูลเราแล้วครับจึงเกิด ข้อมูลแบบนี้ออกมานะครับ ถ้าเราทำแล้วมันก็คือทำแล้วนะครับ ผ่านแล้วนั่นเอง ทำได้แล้วจะรู้ผลยังไงคะรอครับ สมัครได้แล้วมือถือบอกว่าทำงานลงทะเบียนสำเร็จแล้วแต่ไม่มีลำดับที่อันนี้อธิบายแล้วนะครับลำดับที่ ก็เรียกรุ่นใหม่ รุ่นใหม่รุ่นเข้าวัย <laughs> ถ้าเรากรอกชื่อผิดแต่เป็นของพ่อที่ใช้เลขประจำตัวประชาชนพ่อและลูกพ่อแต่ผิดตรง ที่ผิดจะเป็นอย่างไรไหมคะหรืออาจจะไม่ผ่านการตรวจสอบคงมีการ หลังจากที่ ผมเดาว่าหลังจากที่มีการสมัครเสร็จแล้วนะคงมีการให้เข้าไปแก้ไขข้อมูลอีกครั้งหนึ่งต่อจากนั้นนะครับเพื่อให้ถูกต้องสำหรับคนที่ มีข้อมูลผิดพลาดนะครับผมเดาว่านะนี่เดาหมดเลยนะครับหลังจากนั้นก่อนที่เขาจะจัดการข้อมูลหลังจากที่ได้น่าต้องมีการ edit อยู่แล้วนะครับเขาคงไม่ edit เองครับเขาคงให้เราซึ่งเป็นเจ้าของนะ edit โดยให้ใส่ข้อมูลให้ถูกต้องนะครับเพราะว่าเลขประจำตัวประชาชนและเบอร์โทรศัพท์เท่านั้นที่จะเป็นส่วนที่เราไม่สามารถจะแก้ไขได้นะครับเพราะฉะนั้นเรามีโอกาสพลาดอยู่แล้วนะครับเขาคงเปิดโอกาสให้เราเข้าไปแก้โดยให้ใส่เลขประจำตัวประชาชนและเบอร์โทรศัพท์ครับ ที่อยู่ลืมใส่หมู่แก้ไขได้ไหมคะวิธีแก้ไขผมก็อธิบายแล้วนะครับน่าจะเป็นแบบนั้นน่าจะนะครับผมนี่ผมเดาหมดเลยนะผมไม่ใช่ทีมงานของ <laughs> สำนักงานสลากนะครับแต่จากความรู้ที่มีที่สะสมไว้เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับ ตั้งแต่สมัคร มาคราวที่แล้วนะครับปี58จนถึงปัจจุบันนะครับความรู้ก็เอามาใช้ตรงนี้ทั้งหมดนะครับ ผมเป็นครูภาษาอังกฤษแต่ว่าผมเก่งคอมพิวเตอร์นะครับใช้คอมพิวเตอร์นาน นานมากแล้ว ไม่อยากบอกว่าอายุเท่าไหร่ เดี๋ยวเอาไปซื้อหวยมีคนถามอยู่นะ <laughs> เป็นผู้ค้ารายเก่าลงผิดนะรายใหม่ต้องแก้ยังไงเดี๋ยวก็คงแก้ได้ลงทะเบียนได้เรียบร้อยแล้วค่ะยินดีด้วย <laughs> บอกลงทะเบียนเป็นรายเดิมระบบบอกสำเร็จแต่ไม่มีลำดับที่ ไม่มีลำดับที่เหมือนเดิมครับของน้องก็ไม่มีค่ะเหมือนเดิมจ้าไม่ต้องกลัวครับลำดับที่ไม่ได้ใช้ อันนี้เริ่มมีการตอบแล้วผมคงไม่ต้องนะครับ อันนี้ก็มาสรุปอะไรให้ฟังว่า หลายๆคนคงกำลังมีความสุขแล้วนะครับสำหรับคนที่จะลงสมัคร เป็นผู้ค้าสลาก กับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ สมัครก่อนนะครับ เมื่อสมัครเสร็จปุ๊บต่อจากนั้นก็คงมีการ อะไรล่ะ ดูว่า มีคุณสมบัติครบถ้วนไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับครบถ้วนไหมที่จะให้มาเป็นผู้ค้านะครับหลังจากนั้นก็คงยุ่งเกี่ยวกับเรื่องธนาคารอีกแน่นอนนะครับคนผ่านกว่าจะเสร็จเดือนพฤษภาครับกว่าจะเสร็จเดือนพฤษภาเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลใจนะครับไม่ต้องกังวลใจ ยังมีงานรออยู่อีกเยอะ <laughs> ยังมีงานรออยู่อีกเยอะ ตอนนี้ขอให้ เตรียมเนื้อเตรียมตัวไว้ นะครับ คนที่มั่นใจว่าผ่านแน่นอนเตรียมตัวไว้ผมอยากให้เตรียมตัวก็คือไปเปิด บัญชีกับธนาคารกรุงไทยไว้นะครับ มันได้ใช้แน่นอนครับ นะครับคนที่ไม่มีบัญชี กับธนาคารกรุงไทยให้ไปเปิดซะนะครับ ผมแนะนำนะครับว่าให้ไปเปิดไว้นะครับพอถึงเวลาแล้วแต่สมมุติว่าเขาสั่งให้ไปต้องมีบัญชีของธนาคารกรุงไทยคนก็จะแห่ไปแล้ว มันจะทำให้เราไปรอลำบากนะครับเพราะฉะนั้นใครว่างๆตอนนี้ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วก็ไปทำอย่างที่ผมว่าไว้คือไปเตรียม บัญชี กับธนาคารกรุงไทยไว้นะครับถ้ามีแล้วก็โอเคครับตามนั้นนะครับ ผมได้ทำไอ้ คลิปเกี่ยวกับการจองหวยนะครับไว้เยอะนะครับไว้เยอะเกี่ยวกับการจองหวยนะผมทำมาตั้งแต่ปี58แล้วนะหลังจากที่ ผมทำมีสิทธิ์ค้าซื้อจองกับกองสลากมาตั้งแต่ปี58ผมเอาความรู้ต่างๆนะเก็บไว้ตามคลิปต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นนะจำชื่อนามสกุลผมไว้นะครับสมัครสมาชิกของช่องไว้นะครับช่วงนี้ความรู้ใหม่ๆจะเป็นความรู้เกี่ยวกับเรื่องการสมัครแล้วก็ความรู้ที่มันจะต้องเพิ่มขึ้นในเรื่องต่างๆซึ่งจะมีที่เราจะต้องทำนะครับที่เราจะต้องทำต่อๆไปนะครับส่วนคนที่จะมีการเตรียมตัวให้ไปดูคลิปเก่าๆเกี่ยวกับการซื้อจองสลากลองเข้าไปดูได้นะครับผมทำไว้เยอะแล้วนะครับ นะครับก็ลองไปดูว่ามันลำบากยังไงนะครับหลายคนมาขู่น้องใหม่บอกว่า ไม่ต้องตื่นเต้นไป เดี๋ยวได้ไปนั่งเดี๋ยวได้ไปนอนหน้าตู้ธนาคารกรุงไทยแน่นอน <laughs> ผมเลยบอกอุ้ยอย่าไปขู่น้องงั้นนะ <laughs> ไปขู่น้องเดี๋ยวน้องไม่มาช่วยขายนะเดี๋ยวขายไม่หมดจะมาโทษกันนะครับเดี๋ยวขายไม่หมดแย่เลยนะอย่าไปขู่น้องนะครับยังมีงานเยอะครับ เราจะทำมาหากินเรา ไม่มีอะไรมีความสุขสะดวกสบายแล้วได้เงินมาฟรีๆแล้วครับให้เชื่อครับ ให้เชื่อนะครับลำบากแน่นอนครับแต่ว่าการลำบากแล้วเราได้เงินกลับมาเลี้ยงชีพถือเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วนะครับทำตามระเบียบครับ แต่ตอนนี้ถ้ามาอยู่ตรงนี้ก็ผมแนะนำให้มีการเตรียมตัวก่อนนะครับเตรียมตัวก่อนเพื่อทำให้ทุกอย่างเร็วขึ้นเท่านั้นเองนะครับพอถึง เขาเรียกเอาปุ๊บเราจะได้ไม่ต้อง อะไรแล้วไม่ต้องไปแออัดกับเขานะครับเดี๋ยวนี้ยิ่งลำบากอยู่ถ้าไปธนาคารนะเขาสั่งเอาปุ๊บแล้วเฮกันไปจังหวัดเลยก็ ธนาคารกรุงไทยแตกไปหมดแล้วมั้ง <laughs> นะครับ ผมว่าคงต้องไปนั่งกันหัวแดงแน่นอนนะครับว่างๆช่วงนี้ ยังไม่ถึงบอกให้ทำเพราะฉะนั้นให้ไปเตรียมซะนะครับ วันนี้ผมคงมาคุยด้วยเท่านี้นะครับมีอะไรมีปัญหาอะไรใส่ไว้ที่คอมเมนต์นะครับตามคลิปต่างๆเกี่ยวกับการ สมัครจองซื้อจองสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับใส่ไว้ได้ไม่เป็นไรนะครับผมเจอผมก็จะตอบทุกครั้งนะครับถ้ามีการถามมาเยอะมากจนกระทั่งตอบไม่ทันผมอาจจะไลฟ์ในบางครั้งนะครับซึ่งตอนนี้ก็คงไม่ต้องไลฟ์แล้วมั้งเพราะว่าทุกอย่างเร็วขึ้นแล้วนะครับการแบ่งปันความรู้ก็จะง่ายขึ้นนะครับ วันนี้คงมีเท่านี้นะครับคงมีความสุขกับการเป็นผู้ซื้อจองสลากในอนาคตนะครับขอให้ค้าสลากอย่างเป็นธรรมนะครับนึกถึงคนจนซึ่งเขาแบ่งปันเงินมาเพื่อซื้อความหวังของเขานะครับโดยเราควรจะเป็นนักค้าที่ดีก็คือค้าไม่เกินราคาใบละ80 บาทนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆครับ คุณครูท่านผู้ปกครองและนักเรียนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ ในคลิปของครูสุวัฒน์ด้วยนะครับเพื่อบอกให้รู้ว่าถ้าเกิดว่ามีการทำคลิปใหม่ๆเกิดขึ้นจะได้ทราบเป็นคนแรกนะครับ ขอให้มีความสุขกับการเป็นนักค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ สมัครได้ผ่านทุกคนนะครับ สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ 90% ของคนที่ใช้ ช่องผมนะครับยังไม่กด Subscribe นะครับตอนนี้ช่องผ่าน หลัก 15,000 แล้วนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับอย่าลืม Subscribe นะครับ please.